หลังจากที่องค์การได้กำหนด KPI ในการสรรหาและคัดเลือกไว้แล้วนะคะ แล้วก็ผู้เรียนก็ได้เรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ในบทเรียนที่ 1 บทเรียนที่ 2 3 4 มาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมาถึง บทสุดท้ายเป็นเรื่องของการกำหนด KPI ในการคัดเลือกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยทุกๆองค์การนะคะในปัจจุบันเนี่ยจะต้องกำหนด KPI ในการสรรหาและคัดเลือกนะคะ เพื่ออะไร เพราะว่าการที่เราอยากได้คนเข้ามาทำงานในองค์การ สิ่งที่เราจะต้องทำเป็นสิ่งแรกเลยก็คือการกำหนด JD JS นะคะ ทีนี้ในคนที่มีบุคลิกลักษณะตามที่เราต้องการในปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายนะคะ มีเยอะ มีตัวเลือกให้เราได้เลือกเยอะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุด องค์การจะต้องกำหนด KPI ในการสรรหาคัดเลือก เพื่อ ให้องค์การนั้นได้บุคคลตามที่องค์การต้องการหรือกำหนดไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญสำหรับงานด้าน HR เลยก็คือ ผู้ที่ทำหน้าที่ในการสรรหาและคัดเลือก บุคคลเข้ามาทำงานนะคะ อาจเกิดความท้อแท้ก็ได้ เพราะว่า อะไร เพราะว่าหน่วยงานได้กำหนด KPI ไว้แล้ว ผู้ที่ทำหน้าที่ตรงนี้เมื่อเห็น KPI ปุ๊บอาจจะเกิดความท้อแท้ มีความรู้สึกว่ามันยากจังเลยในการสรรหาคัดเลือกคนแต่ละคนนะคะ และการคัดเลือกคนแต่ละคนในปัจจุบันนี้ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ เพราะอะไร เพราะว่าเราจะต้องพิจารณาองค์ประกอบจากหลาย ๆ สิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ คุณวุฒิ ประสบการณ์ และยิ่งคนมีประสบการณ์ และยังมีหนังสือรับรองมาด้วยอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องมีการตรวจสอบอีกว่าเอกสารเหล่านี้นะคะ มันสามารถการันตีหรือรับรอง ให้บุคคลเหล่านี้เข้ามาทำงานกับองค์การได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่ทำหน้าที่ในการสรรหา หรือคัดเลือกบุคลากร ถ้าอยากจะเป็นมืออาชีพ คุณจะต้องมีเป้าหมายนะคะ แล้วก็พยายามทำเป้าหมายตรงนี้ให้ได้ พยายามทำเป้าหมายตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จ เพราะงานในการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรในปัจจุบัน มันมีความท้าทายก็จริงนะคะ และที่สำคัญการคัดเลือกคนให้เหมาะสม ให้มันสอดคล้องกับที่หน่วยงานต้องการในปัจจุบันนั้นทำได้ค่อนข้างยาก เพราะคนที่สนใจมาสมัครงานกับเรา เขาเองก็มีตัวเลือกเยอะ นะคะ ใช่ว่าเขามาสมัครงานกับเราแล้วเมื่อเราตัดสินใจเลือกเขาแล้วเขาอาจจะไม่เปลี่ยนใจเป็นไปไม่ได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท้าทายงานด้าน HR หรือว่าท้าทายงานสรรหาและคัดเลือกเลยก็คือ ทุกหน่วยงานจะกำหนด KPI ไว้นะคะ พอกำหนด KPI ไว้ปุ๊บ คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็จะมีความรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน มันท้อเหลือเกิน ในการสรรหาคัดเลือกคนแต่ละทีทำไมมันยากเย็นแบบนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยอยากได้คนดี อยากได้คนเก่ง อยากได้คนที่มีความรู้เหมาะสม เข้ามาร่วมงานกับองค์การ องค์การทุกองค์การจะต้องกำหนด KPI ในการสรรหาและคัดเลือกบุคคลนะคะ อย่างมีระบบและที่สำคัญ KPI นั้นจะต้องเป็นไปได้ ทุกหน่วยงานจะต้องกำหนด KPI ในการสรรหาคัดเลือกบุคลากรนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไม่ทราบว่าเคยได้ยินกันหรือเปล่านะคะ มีคนพูดไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ Put the right man on the right job at the right place นะคะ ก็คือการสรรหาคนนั้นเราจะต้องสรรหาคนให้มันเหมาะสม สอดคล้องกับองค์การ สอดคล้องกับสถานการณ์ สอดคล้องกับเวลา เมื่อรับเข้ามาแล้วคนนั้นจะต้องทำงานให้กับองค์การได้ เพราะเมื่อเรารับคนเข้ามาแล้วเราจะต้องจ่ายค่าตอบแทน จ่ายค่าจ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายของหน่วยงาน ถ้าเรารับเข้ามาแล้วมันไม่ตรงกับหน่วยงานนะคะ การที่เราจะให้เขาออกหรือว่าการที่เราจะให้บุคคลเหล่านี้นะคะ ไปอยู่ในหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือเขาไม่สามารถทำงานให้กับองค์การได้ เราก็จะต้องเป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้บริหารจะต้องทำการตัดสินใจว่าเราจะแก้ปัญหากับบุคคลเหล่านี้ได้อย่างไรนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าเราสรรหาเข้ามาผิดเอง เขาไม่มีความผิดเราไปให้เขาออกนะคะ เขาก็อาจจะมีไปเรื่องฟ้องร้องเรื่องของกฎหมาย ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการสรรหาและคัดเลือกอย่างรอบคอบ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย บางที่บางหน่วยงานนะคะ อาจจะมีตัวเลือกให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย แต่บางที่บางหน่วยงานนะคะ อย่างเช่นหน่วยงานหรือบริษัท ที่ไม่ได้อยู่ใน top 10 นะคะ หรือไฟ อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเจอกันหลากหลายเนี่ยนะคะ คนในปัจจุบันก็มีตัวเลือกเหมือนกัน ใช่ว่าเขาจะ พึงพอใจกับหน่วยงานเราเสมอไปนะคะ เราอยากได้เขา เขาไม่อยากได้เราก็มีนะคะ หรือเราไม่อยากได้เขาแต่เขาอยากได้เราก็มี ฉะนั้นเนี่ยการสรรหาและคัดเลือกทุกหน่วยงานจะต้องกำหนด KPI กำหนดเครื่องมือนะคะ และสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะต้องมีความเป็นไปได้และใช้งานได้จริง